นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทัสสะทิสาภาวนาภวันตุมีทัสสะ ทิสาปัญญาพระวันตุมีภะสะทิสาปารมีพระวันตุมีทระษะทิสาลาภพระวันตุมีพระษะทิสาโชคมะนังพระวันตุมีภะสะทิสาธนพระวันตุมีพระษะทิสามหาลพู <selecting native facial> พระวันตุเมทะสะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทะสะทิสามหาชนังพระวันตุเมทะสะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปารมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุภุก,สกโสโรคไป วินัสสันตุมีทัะษทิสาภาวนาพระวันตุมีทัะษทิสาปัญญาพระวันตุมีทัะษทิสาปารมีพระวันตุมีทัะษทิสาลาภพระวันตุมีทักษทิสาโชคมะนังพระวันตุมี สะทิสาธนพะวันตุเมสะทิสามหาลโภพระวันตุเมสะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมสะทิสามหาชนังพระวันตุเมสะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภ ปารมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุภุกโสกโรคไปวินัสสันตุเมทัษะทิสาภาวนาพระวันตุเมทักษะทิสาปัญญาพระวันตุเมทักษะทิสาปารมีพระวันตุเมทัษะ ทิสาลาภพระวันตุเมทสะทิสาโชคมะนังพระวันตุเมทสะทิสาทนะพระวันตุเมทสะทิสามหาลโภพระวันตุเมทสะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทสะทิสา มหาชนังพระวันตุเมทะสะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปารมีภามามะนังพระวันตุเมโหตุุกตูโรคไปวินัสันตุเมทะสะทิสาภาวนาพระวันตุเมทะสะทิสา ัญญาพระวันตุเมะสะทิสาปารมีพระวันตุเมทสะทิสาลาภพระวันตุเมะสะทิสาโชคมะนังพระวันตุเมะสะทิสาธนพระวันตุเมะสะทิสามหาลโพ พระวันตุเมระสะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมระสะทิสามหาชนังพระวันตุเมทะสะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปารมีภามามะนังพระวันตุเมโหตุปุกโสโรคไป วินัสสันตุมีทะสษทิสาภาวนาพระวันตุมีทะสษทิสาปัญญาพระวันตุมีทะสษทิสาปารมีพระวันตุมีทะสษทิสาลาภพระวันตุมีทะสษทิสาโชคมนังพระวันตุมี พรทศทิสาธน,นะะาารพระวันตุเมพรทศทิศามหาลาโพพระวันตุเมพรทศะะทิศามหาเศรษฐีพระวันตุเมพรทศทิศามหาชนังพระวันตุเมพรทศทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาพระ ปารมีภามามะนังพระวันตุเมโหตุภุก,ก,กโศโรคไปวินัสันตุเมทะักะทิสาภาวนาพระวันตุเมทะักะทิสาปัญญาพระวันตุเมทักษะทิสาปารมีพระวันตุเมทัษะ ทิสาลาภะ,ะวันตุเมะสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเมะสะทิสาธนภวันตุเมะสะทิสามหาลโพรพะวันตุเมทะสะทิสามหาเศรษฐีภวันตุเมทะสะทิสา มหาชนงพระวันตุเมทะสะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปารมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุปุกโสกโรคไปวินัสสันตุเมทะสะทิสาภาวนาพระวันตุเมทะสะทิสา ปัญญาพระวันตุเมะัะทิสาปารมีพระวันตุเมทะัศะทิสาลาภพระวันตุเมทัศทิสาโชคมะนังพระวัน <funky> ตุเมทัศ <brewer> ท <together> ิสาธนพระวันตุเมทัศทิสามหาลโภ พระวันตุเมทะสะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทะสะทิสามหาชนังพระวันตุเมทะสะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภพปพารมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุปกโสกโรคไป วินัสสันตุมีทัะษทิสาภาวนาพระวันตุมีทัะษทิสาปัญญาพระวันตุมีทัะษทิสาปารมีพระวันตุมีทัะษทิสาลาภพระ,ะวันตุมีทัะษทิสาโชคะมะนังพระวันตุมี สศทิสาธนะพระวันตุเมสะทิสามหาลโภูพระวันตุเมทะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทศทิสามหาชนังพระวันตุเมทะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภ ปารมีภามามะนังพระวันตุเมโหตุปกกตุโรคไปวินัสันตุเมทะสะทิสาภาวนาพระวันตุเมทะสะทิสาปัญญาพระวันตุเมทะสะทิสาปารมีพระวันตุเมทะัสะ ทิสาลาภพระ,ะวันตุเมะสะทิสาโชคะมะนังพระวันตุเมะสะทิสาธนพระวันตุเมะสะทิสามหาลโภพระวันตุเมะสะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมะสะทิสา มหาชนังพระวันตุเมทะสสะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภารมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุปุโสกโรคไปวินัสสันตุเม